ฮอดแล้วเด้อบ้านโนนเมา สองชั่วโมงพอดี อ่ะ ต้นไม้งามงาม อู้ระเบียงจิบกาแฟ อ่ะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว จากบ้านนา บ้านโนนเมาไป บ้านหนองตะไคร้บ้านหนองบัว ตอนนี้กลับมาบ้านโนนเมาแล้ว สงกรานต์ปี หกแปด ช่วงเวลาดีๆจะได้ พบปะพี่น้อง อาบน้ำดำหัว ขอพร นะครับ ส่ง ดุก ส่งกระดูกหรือว่าส่งอัฐิ บรรพบุรุษ ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮา ก็มาฮอดแล้วเด้อ ฮอดแล้ว